どんなに遠く離れたって決して夢は終わらない。
เอาละครับ วันนี้ก็พบกับรายการ UTW Card Club กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถึงคิวของ การ์ดไฟท์แวนการ์ดชุดใหม่กัน นั่นคือชุด TD07 ซึ่งเป็นแคน Aqua Force นั่นเอง สำหรับชุดนี้ก็ TD ก็คือ Trial Deck นะครับ สำหรับตัวแคน Aqua Force ในภาคนี้ก็ถือว่าเป็นแคนในตำนานที่ถูกทำให้หายไป อย่างเช่นเหมือนของ Royal กับ Kangero แล้วก็ Shadow Paladin นะครับ แต่สำหรับชุดที่นำมาวางขายก็เหมือนว่าเป็นชุดใหม่แคนใหม่นั่นเอง จุดเด่นของแคนนี้ก็เกี่ยวกับนักรบแห่งท้องทะเลนะครับ โอเค เรามาแกะกล่องกัน โดยก่อนหน้านี้ชุด TD ที่ปล่อยออกมาคือ TD05 Gold Paladin และ TD06 นะครับ นารุคามิ สำหรับภาค 2 นี้ก็ไม่รู้ว่าจะปล่อย TD ชุดไหนออกมาอีกหรือเปล่า ต้องคอยติดตามต่อไปสำหรับตัวหน้ากล่อง มาดูกันก่อนดีกว่า ฟอย โอเค นาวาเกเซอร์ดากอนนะครับ โดย skill ของมันก็คือ Act นะครับ อยู่ที่ช่อง Vanguard Limit Break Counter Blast 2นะครับ จนจบ turn นี้ unit นี้ Power บวก 3,000 และได้รับความสามารถนะครับ auto ที่ Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี hit Vanguard ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่ 3 หรือมากกว่าใน turn นั้น สามารถเลือก rear guard clan Aqua Force ไม่เกิน 2 ใบครับ แล้วก็ stand unit เหล่านั้น ก็ให้เพื่อนตีเพิ่มได้ ความสามารถที่ 2 นะครับ auto ที่ช่อง Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่ 3 หรือมากกว่าใน turn บวกอีก 3,000 ถ้าเป็นชุด BT ก็ถือว่าเป็นระดับ triple rare กันเลยทีเดียว ตัวนี้ก็เป็นเกรดศูนย์ตัวเริ่มสำหรับชุดนี้นะครับ นักเรียนทหารที่ออกรบครั้งแรก ไม่มีชื่อเหมือนจะเป็นคำอธิบายเฉยๆเลย เกรด2 2ใบ เกรด2ตัวนี้ใบหนึ่ง เกรด1อ้าว มีนางเงือกมาด้วย คล้ายๆกับเบอร์มิวด้าเลยนะครับ Stand Trigger 4ใบ Heal Trigger 4ใบ Critical Trigger 4 แล้วก็ Draw 4ครับ เป็นปกติอย่างละ4โอเค มาดูกันที่คูปองดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นใบโฆษณานะครับ สำหรับคูปองที่ใช้แลกในชุดนี้ก็คือเกรด3นะครับ นายพลแห่งคลื่นน้ำที่หมุนวน เบเนดิก สำหรับ skill นะครับก็คือ auto ที่ช่อง rear guard หลังจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีใส่ vanguard นะครับ ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan อคาฟอสให้ stand unit นี้ได้เลย แต่ unit นี้จะลบ 5,000 นะครับ จนจบ turn ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละ 1 ครั้งเท่านั้นทางด้าน skill หลักของ clan อคาฟอสนะครับ จะเน้นไปทางด้านจำนวนครั้งที่ตีนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องใส่ stand trigger มากหรืออะไรนะครับ แต่ว่าถ้าหากตีครบ ตีฮิตหรือตีได้อะไรประมาณนี้ครับ skill ก็จะเกิดครับ ให้ตัวเองหรือให้เพื่อนก็ได้ จะมีแต่ละตัวที่บอกครับ อย่างเช่นเกรด3ตัวนี้ครับ เมื่ออยู่ในนี้โจมตีครับ ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่3หรือมากกว่าใน turn บวก 3,000 จนจบการต่อสู้ครับ อย่างนี้ แล้วก็อย่างตัวนี้ครับ เมื่อ unit นี้ boost นะครับ ให้ vanguard clan อคาฟอสต้องเป็น vanguard เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่3หรือมากกว่าใน turn unit ที่ถูก boost ก็บวกอีก 4,000 นะครับแล้วก็อย่างเช่นเกรด2ตัวนี้เช่นกันนะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ ถ้า vanguard เป็น clan อคาฟอสและถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่3หรือมากกว่าใน turn บวกอีก 3,000 ก็เน้นเพิ่ม power ในจำนวนครั้งที่ตีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ เมื่อโจมตี hit Vanguard สำเร็จ ถ้า Vanguard ของคุณเป็น clan อควาฟอร์ซและการโจมตีครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 หรือมากกว่าใน turn จั่วการ์ด1ใบ ครับ ก็จบกับการแกะกล่องรีวิว TD07 แคน อควาฟอร์ซกันไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจ ชื่นชอบนะครับแคน อควาฟอร์ซก็ซื้อหานำมาเล่นกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ